ผู้ชมสวัสดีคุณหมอมิ้นสวัสดีคลินิกอันยองสวัสดีเจ้าของแล้วก็ เรามาฟังกันเรื่องของ แผลแบบ เป็นปุ่มเป็นก้อนเป็นหนอง ว่าแผลลักษณะแบบนี้เป็น มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ ต้องรักษาอย่างไร เดี๋ยวขอรบกวนคุณหมอให้ความรู้หน่อยนะคะสำหรับแผลของน้องแมวตัวนี้นะคะ
ค่ะ แผล ของน้องแมวตัวนี้คือเจ้าของเนี่ยมาด้วยการที่บอกว่าน้องมีตุ่มมีก้อนขึ้นบนตัวนะคะที่ผิวหนัง ตอนแรกเจ้าของเนี่ยคิดเองว่าเป็นฝีนะคะ แล้วก็จะมาให้ทำแผลให้ ทีนี้พอเราโกนขนไปเนี่ยก็พบว่าตัวเนี้ยมัน ไม่ลักษณะไม่คล้ายกับฝีนะคะ แต่จะไปคล้ายกับเนื้องอกผิวหนังชนิดนึงนะคะ ที่สามารถเกิดได้ในทั้งน้องหมาน้องแมว แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็น้องแมวก็จะพบได้เยอะค่ะ ใน ในตัวที่อายุมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ น้องคนนี้ก็อายุ แปด ปีขึ้นไปแล้ว แปด ปีบวกๆ เจ้าของจำอายุที่แน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็แก่แล้วเนาะ เขาก็มีก้อนขึ้นหลายที่เลยตามตัวนะคะ ก็คือไม่ได้มีแค่ที่ที่เจ้าของเจออย่างเดียว ก็คือเราลองคลำๆไปตรวจดูเนี่ย ปรากฏว่ามีก้อนหนึ่งขึ้นตรงแถวข้อเท้านะคะ แล้วก็ก้อนเล็กๆเนี่ยกระจายตามผิวหนังตรงคอตรงแถวสีข้างอะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกระจายหลายจุดอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวอ่ะ จุดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือจุดที่เจ้าของคลำเจอเป็นด้านข้างของลำตัวนะคะ แผลก็จะคล้ายๆกับการ เป็นหนองเป็นฝีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความต่างกันที่ฝีเนี่ย มันก็จะมีความแบบอักเสบบวมแดง แต่ถ้าเกิดเป็นก้อนเนื้อเนี่ยบางทีมันก็จะ มันไม่ค่อยบวมแดงเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีหนองมีเลือด อาจจะเลือดเนี่ยซึมออกมาเยอะกว่า แล้วก็ มีก้อนหลายๆ หลายๆก้อนเนี่ยกระจายรอบๆ อ่า ตัว ตัวผิวหนังเขานะคะ อันนี้ก็คือที่แหวกไปเนี่ยก็เจออีกแล้ว แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งได้มากกว่าฝีนะคะ แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้ต้องการที่จะตรวจอย่างละเอียดว่าเป็นตัวมะเร็งชนิดอะไรนะคะ เขาแค่เพียงต้องการให้หมอเนี่ยทำแผลให้น้องเฉยๆนะคะ เป็นการประคับประคองอาการ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ progressive ในการ diag เนาะ
ก็สำหรับตัวนี้เท่าที่เคยดูแลมา มันจะเกิดกรณีที่ แมวอายุเยอะ เคยเจอตัวหนึ่งนะคะ ตัวก้อน นี้อาจจะเป็นก้อนที่แบบ ขนาดใหญ่ แล้วลักษณะก้อนของแผลที่เป็นแผลก้อนเนื้อ อาจจะเป็นก้อนเนื้อร้าย นี่มันจะหายช้า แล้วก็แผลของมันนะ
ใช่ อืม
ถึงแม้ว่าระยะเวลาการทำแผลจะทำไปเรื่อยๆ แต่มันก็จะไม่ติด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเหมือนมันเป็นเซลล์ เป็นเซลล์ที่เซลล์แบบเสื่อมแล้ว เซลล์ไม่มีชีวิต ไม่สามารถ
เซลล์ที่แบบผิดปกติไป
ใช่ ไม่สามารถที่จะประสานแล้วก็เชื่อมกันให้สนิท
อืม
ลักษณะการดูแลก็จะ มีมีหลายทางเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละทางก็จะมีข้อดีข้อดีข้อเสียต่างกัน อย่างตัวนี้ถ้าสมมุติว่าผ่าตัดเอาออก
อืม
ลักษณะของการผ่าตัดก็จะผ่า ผ่าได้ แต่ว่าแผลก็อาจจะแตกเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าคุณภาพของเนื้อ
อืม
มันเป็นคุณภาพที่เสื่อมไปแล้ว อาจจะ การหายขาดอาจจะยาก
อืม อืม
แล้วก็ ดูโดยรวมแล้ว น้องแมวตัวนี้เป็นแมวที่มีอายุเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็
เยอะแล้ว
ปัจจัยคิดว่าตัวนี้ลักษณะของแมวนี่คือผอม
ค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผอมก็อาจจะเป็นตัวเนื้อร้ายที่มันที่มันแย่งอาหาร
อืม ค่ะ
ทำให้ตัวน้องเขาปกติน้องเขาควรจะน้ำหนักประมาณสี่โล แต่ว่าตัวนี้
อืม
ถ้าถ้าเอาขนออกอ่ะเขาจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สองกิโลเอง ไม่ถึงสองกิโลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากที่เราสำรวจดูเหมือนกับเนื้อนี่มันมันลามไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นก้อนเป็นตุ่ม แล้วก็เริ่มแตกออก
อืมอืม
ทำให้แบบแต่ว่าโชคดีตัวนี้จะไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ว่าจะมีลักษณะเยิ้มๆ ถ้าคนแยกไม่ออกก็คิดง่ายๆว่าเป็นหนอง
อืม
แต่ที่จริงมันไม่มันไม่ใช่เซลล์ที่เซลล์ที่แบบมะเร็งเอาไปเป็นอาหารแล้ว
อืม อืม
แล้วมันย่อยออกมา
อืม
ทำให้เหมือนเหมือนหนอง
อืม
การรักษาก็คือเท่าที่เคยเจอก็คือล้างแผลไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วก็ใช้ลักษณะยาฆ่าเชื้อ กินแบบกิน แบบฉีดร่วมด้วย แล้วก็ให้ยาบำรุงเลือด เพราะว่าส่วนมากหมาแมวที่เป็นมะเร็งส่วนมากมันมักจะเกล็ดเลือดต่ำ แล้วก็เม็ดเลือดต่ำ แล้วก็ให้อาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ไปแบบหักล้างกันกับ สิ่งสิ่งที่กินเข้าไปแล้วสูญเสียไปกับเซลล์ก้อนก้อนเนื้อร้ายเนาะ
อืม
แล้วก็ ตัวนี้อาจจะ ไม่ต้องผ่าตัด เพราะถึงผ่าก็อาจจะ
ค่ะ อืม
จะเป็นเหมือนเดิม
ใช่
ถ้าลักษณะที่จะผ่าตัดอยากลองผ่าตัดต้องผ่าตอนที่เป็นก้อนที่ยังไม่แตก ที่มันยัง
อืม
เล็กๆแล้วมีพื้นที่ที่เป็นเนื้อดีเยอะกว่าแล้วเย็บหุ้ม
อืม ใช่ ใช่
แต่ว่ามันอาจจะขึ้นมาใหม่ ศัพท์ทางแพทย์ในการขึ้นมาใหม่ของเซลล์เนื้อร้ายเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ Recurrent
แปลว่าอะไร
แปลว่ามีการแบบกลับขึ้นมาอีก again นะคะประมาณอืมมีการเกิดซ้ำอะไรว่า recurrent
เพราะว่าตรงนี้คนสัตว์ก็คือเหมือนกันนะ
ค่ะอืม
เวลาผ่าแล้วอาจจะไม่ได้หาย
ใช่
ระยะเวลาการคืนมาน่ะ ถ้ามันเร็วอาจจะเป็นเซลล์ เซลล์มะเร็งนี่มันมีกี่แบบคะ
โอ้มีเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งแบบเซลล์ของการเซลล์แบบจากจากเซลล์ที่ที่ทำงานเฉพาะด้านอย่างใดอย่างหนึ่งเซลล์ที่เป็นแค่อ่าเขาเรียกว่า epithelium ก็คือเหมือนเป็นแบบผนังของผิวหนังผนังของพวกเยื่อบุต่างๆก็สามารถเกิดมะเร็งได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตัวนี้ก็คือเราพูดกันพื้นๆก็คืออาจจะเป็นมะเร็งผิวหนัง
ใช่
แบบชนิดที่แบบดูดซึมแย่งสารอาหาร
อืมอาจจะเป็นที่มีความแบบ
ของร่างกายไป
malignant malignant แปลว่ามีความรุนแรงสามารถกระจายไปได้ตามตามที่ต่างๆตามต่อมน้ำเหลืองหรือกระจายไปตามอวัยวะอื่นๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะมีความรุนแรงสามารถทำให้แบบอ่าอายุของเขาเนี่ยมันลดลงได้
แต่ว่าตัวนี้ก็วิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาจากการประเมินด้วยความพร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างจากเจ้าของด้วยก็อาจจะใช้แนะนำวิธีที่ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็พยุงอาการไปดูแลแผลไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาบำรุงให้อาหารบำรุงแล้วก็ทำแผลไปรักษาแผลทำความสะอาดไปก็น่าจะใช้วิธีนี้เพราะว่าหนึ่งอายุเราก็ต้องคำนึงถึงด้วย
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และการฟื้นตัวก็อาจจะลำบากถ้าเราตัดสินใจผ่าตัดนะ
อืม
ก็สำหรับเคสนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมิ้นนะคะที่ช่วยทำแผลให้น้องแล้วก็ช่วยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับก้อนเนื้อมะเร็งให้ให้คนที่อยากรู้หรือว่าคนที่เผชิญปัญหานี้อยู่จะได้มีวิธีทางที่ก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ